วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่กันนะครับ กับเจ้า Yamaha Grand filano นะ คันนี้มีแค่ 5,000 คันเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ แต่ 1 ใน 5,000 มาอยู่ที่ร้าน MC มอไซค์แล้ว คันนี้นะครับเป็น Yamaha Grand filano Hybrid ตัว Limited Edition นะครับตัวนี้นะได้เป็นระบบเบรก Y Connect ใช่ไหมรถปี 2025 ด้วย แล้วก็เลขไมล์เนี่ยใช้มาแค่ 2,000 กว่ากิโลนะครับ อายุรถ 3 เดือนนะครับผม ตัวนี้นะครับในความเจ๋งนอกจากที่ว่ามันจะมี 1 ใน 5,000 คันใช่ไหมนี่มาดูตรงนี้ใกล้ๆ นี่มาดูด้านหลังเลย นี่โช้คนะครับได้เป็นของ Öhlins นะนี่เป็นตัว Öhlins แล้วก็มีเขียนเลยว่าเป็นของตรงรุ่น Grand filano นะครับนี่เห็นไหมก็เป็นภาษาอังกฤษ Öhlins เลย แล้วก็กล่องอะไรต่างๆเนี่ยเรามีมาให้ครบนะครับ มีคู่มือด้วยนะครับผมในการใช้งานมีโช้คต้นเดิมมาให้จากโรงงานนะ ใครที่อยากจะแบบขี่แล้วมีความแบบว่าแตกต่างบนท้องถนนนะครับ นี่เลยจัดไปตัว Limited นะครับผมต่อมากับเจ้า Honda scoopy i นะครับคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับ ไมล์ใช้มาน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นรถเด็กนักศึกษานะ วิ่งมาแค่ 6,000 กิโลเท่านั้นเอง เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียว ใครอยากได้รถเอาไปให้ลูกหลานใช้งานนะ นี่รับมือต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขยับกันต่อมากับเจ้า Yamaha NMAX คันนี้นะครับผม คันนี้เนี่ย NMAX เป็นตัวโฉมแรกนะ แต่เป็นรถปี 2020 นะครับ เป็นช่วงปีท้ายๆแล้วนะครับผม เลขไมล์วิ่งมาน้อยนะครับผม ABS อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ขยับมาที่คันนี้สีส้มนะครับ นี่สีแสดเลยแบบว่าดูแบบเขาเรียกว่าไงนะสะดุดตาแน่นอนนะครับ กุญแจนะครับเป็นแบบรีโมทนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแบบสี่วาล์วนั่นเอง ไมล์เนี่ยวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะครับ ส่วนปีรถประมาณปีเท่าไหร่นะจำไม่ได้นะครับผม <laughs> แล้วก็ขยับกันมาสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ กับเจ้าคลิก 125i นั่นเอง ตัวนี้ก็ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะ แต่เจ้าของส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจอดตากแดดนะครับ สีมันก็เลยดู drop ๆนิดนึงนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวให้ดูแบบละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ทุกคันนะครับผม และถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ 2 ได้ราคาดีใช่ไหมติดต่อมาหาผมเลยที่เบอร์มือถือ 0805580396 และถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับ ก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม 77 มีหน้าร้านนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนะ เข้ามาดูรถที่ร้านก่อนได้นะครับ แล้วก็ถูกใจค่อยจ่ายตังค์ซื้อไปนะครับ ขอบคุณครับ